โรงพยาบาลกรุงเทพเปิดศูนย์ทันตกรรมรากเทียมกรุงเทพ คลินิกเฉพาะทางด้านทันตกรรม เพื่อให้บริการด้านทันตกรรมแบบครบครัน โดยทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า 120 คน พร้อมด้วยเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัย ศูนย์ทันตกรรมรากเทียมกรุงเทพ คลินิกเฉพาะทางด้านทันตกรรม มีห้องปฏิบัติการทันตกรรมที่ดูแลทุกรายละเอียดในช่องปาก ด้วย Intraoral Scanner ร่วมกับ CAD CAM การพิมพ์ฟันดิจิทัล และสตูดิโอถ่ายภาพฟัน และห้องเอ็กซเรย์ 3 มิติ ที่ช่วยในการวางแผนการทำรากฟันเทียมได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพื่อนำมาประกอบการรักษาผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพ คลินิกเฉพาะทางด้านทันตกรรมได้ผ่านการรับรองคุณภาพโรงพยาบาล และการจัดการระดับสากลจาก JCI ซึ่งมุ่งเน้นความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ
ค่ะความพิเศษของเราเนี่ยจุดเด่นก็คือเรื่องทีมแพทย์นะคะเรามีทีมแพทย์อยู่ 120 ท่าน ทั้งหมด 12 สาขานะคะเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัย แล้วก็เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะคะเทคโนโลยีที่เราใช้ก็คือเป็น Digital Dentistry หรือที่เราเรียกว่า CAD-CAM เทคโนโลยีเพื่อที่จะผลิตครอบฟันได้ภายในวันเดียวนะคะจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านสบายใจเวลาเข้ามาใช้บริการที่ ศูนย์ทันตกรรมรากเทียม โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะซึ่งเป็นเรื่องของการออกแบบของห้องทำฟัน ที่เราแยกการระบบระบายอากาศ ให้ไหลเวียนอากาศทางเดียวเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยจะไม่เป็นอุปสรรคกับการทำฟันอีกต่อไปการไหลเวียนอากาศทางเดียวเนี่ยเราคำนวณได้ถึง 24 Air Change ทำให้ทั้งคุณหมอผู้ช่วยแล้วก็คนไข้คนที่ทำอยู่คนไข้คนถัดไปก็จะได้ปลอดภัยจากการที่จะกังวลเรื่องการทำหัตถการที่มีละอองฝอยหรือฟุ้งกระจาย อีกห้องหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดเด่นมากๆก็คือเรื่องของห้อง negative pressure room นะคะตัวนี้เนี่ยเราจะทำให้มันเป็นห้องความดันลบ เพื่อรองรับคนไข้ที่เป็นโรคทางเดินหายใจส่วนบนแต่มีความเร่งด่วนฉุกเฉินที่จะต้องทำฟันในเวลานั้นเราอาจจะต้องแก้ไขเรื่องเร่งด่วนให้เขาก่อนเขาปวดฟันมากเราก็จะพาเขาเข้าไปอยู่ในห้อง negative pressure นะคะเพื่อเป็นอากาศความดันลบเนี่ยมันจะทำให้อากาศไหลเวียนเข้าห้องอย่างเดียวอากาศในห้องนะเชื้อโรคในห้องจะไม่ถูก กระจายออกมาด้านนอกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเด่นมากๆที่เราอยากที่จะให้ทุกคน เข้ามาใช้บริการที่นี่เลยค่ะ
เรียกว่าครบจบในที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้หมายถึงว่ายังไงบ้างคะแบบไม่ว่าจะรักษาหรือว่าความสวยความงาม
อ๋อค่ะในเรื่องของ ทันตกรรมเนี่ยจริงๆถ้าเรามองว่าฟันเนี่ยทำไมให้หมอฟันคนเดียวทำได้ไหมเนี่ยจริงๆสมัยนี้แล้วเนี่ยเราอยากที่จะให้มองว่าการทำฟันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เก่งคนเดียวได้ไม่ใช่ซูเปอร์แมนแล้วนะคะเรามีทั้งหมด12สาขาลองคิดสภาพตามว่าถ้าสมมุติเกิดฟันผุขึ้นมาเราต้องพบคุณหมอท่านแรกก่อนเพื่อตรวจปรึกษาวางแผนคุณหมอท่านแรกส่ง ต่อคุณหมอท่านที่อุดฟันโดยเฉพาะสมมุติว่าฟันซี่นี้ผุลุกลามจนถึงรากฟันเราก็ส่งต่อไปสู่คุณหมอรักษารากฟันเกิดรักษารากฟันเสร็จต้องทำครอบฟันส่งต่อไปสู่คุณหมอครอบฟันถ้าเกิดครอบฟันนั้นเกิดมีปัญหาในอนาคตเราอาจจะต้องถอนแล้วก็ทำรากฟันเทียมก็จะมีคุณหมอเฉพาะทางทางด้านรากฟันเทียมที่มีทั้งทางด้านศัลยศาสตร์ช่องปากแล้วก็หมอทันตกรรมประดิษฐ์ในการดูแลในซี่ฟันนั้นๆนอกจากนั้นเนี่ยคนไข้เองเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวอาจจะมียาที่ต้องทานเราก็จะมีทีมแพทย์ในโรงพยาบาลกรุงเทพคอย support คอยให้คำแนะนำในการต้องหยุดยาตัวนี้ก่อนเพื่อจะทำฟันได้อย่างปลอดภัยหรือแม้กระทั่งคนไข้ทานยาละลายลิ่มเลือดมาถ้าเราทำฟันที่เป็นหัตถการใหญ่ๆเลือดออกอาจจะไหลไม่หยุดได้ก็จะทำให้มีโอกาสทำให้คนไข้เกิดผลข้างเคียงไปสู่การที่ร่างกายอาจจะไม่ได้รับการดูแลได้อย่างดีเพราะฉะนั้นทีมแพทย์ทีมทันตแพทย์ในโรงพยาบาลกรุงเทพอันนี้เป็นข้อดีมากๆที่เป็นทันตกรรมในโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้คนไข้มาครบจบได้ในที่เดียวค่ะ
สุดท้ายฝากหน่อยค่ะสำหรับใครที่ยังกลัวหมอฟันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เชิญชวนนิดนึง
ค่ะ สำหรับทุกๆคนเนาะเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าการทำฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวเราจะมีความรู้สึกว่าเสียงมันดังหรือว่ามีความเสียวฟันเวลาจะมาหาหมอฟันตอนนี้เทคโนโลยีมันค่อนข้างจะไปไกลมากเลยนะคะหัวกรอฟันเองหรือการไอหัวขูดหินปูนเองเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างจะ ทำให้มันเบาลงแล้วทำให้การเจ็บหรือการเสียวเนี่ยมันน้อยลงมากๆเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาอย่างเอ็กซเรย์3มิติอย่างเงี้ยมันช่วยดูให้สามารถมองเห็นเป็น3มิติเลยเมื่อก่อนเราจะเห็นแค่2มิติเราก็จะไม่ทราบว่า ประสาทฟันหรือกระดูกรอบรากฟันอยู่ตรงไหนบ้างการเห็น3มิติก็จะทำให้คุณหมอเราสามารถที่จะกำหนดจุดที่จะฝังรากเทียมได้ตรงมากๆขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเพราะฉะนั้นการทำฟันก็จะเกิดเป็นการแผลเล็กเจ็บน้อยนะคะไม่ต้องผ่าตัดใหญ่อีกต่อไปเพราะเครื่องมือเครื่องไม้ ที่มีความทันสมัยนี่แหละช่วยทำให้คุณหมอทำงานได้มากขึ้นมากๆเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ